ต้องรู้ 6 เรื่องนี้ถ้าอยากสร้างพอร์ตให้เสถียร หลายคนที่เข้ามาในตลาดนะครับ ตั้งเป้าหมายอยากได้กำไรทุกวัน ในเชิงทฤษฎีนะครับสามารถทำได้นะ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าคุณยังไม่รู้ 6 เรื่องนี้นะครับ 1. บางครั้งเราอาจจะได้มากกว่า 1%ต่อวัน ในแต่ละวันนะครับอาจได้กำไรไม่เท่ากันนะครับ อาจจะได้มากกว่าเป้าบ้าง หรือน้อยกว่าเป้าบ้าง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตลาดวันนั้นด้วยนะครับ กราฟเนี่ยวิ่งตามระบบของเราหรือเปล่า 2 คือหลอตที่ออกแต่ละไม้เนี่ยไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเทรดได้กำไรติดๆกันเนี่ย เราจะคิดว่าเราเทรดแม่นเราเพิ่มหลอตดีกว่า ซึ่งในจังหวะที่เราโดน SL เนี่ยก็จะโดนเยอะ และเราควรเทรดในหลอตที่เท่าเดิมและถอนกำไรออกในช่วงแรกๆครับ 3. ตลาดไม่ได้เทรดง่ายตลอด บางวันวิ่งสวนเทคนิค บางวันเทคนิคไหนๆก็เอาไม่อยู่ เราต้องเผื่อว่ามีโอกาสแพ้ 10%ถึง 20% 4. กราฟไม่วิ่งก็เทรดไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นจังหวะที่ตลาดอเมริกาปิด หรือว่าวันที่กราฟ volume น้อย 5 บางคนเทรดคู่เดียว บางคนเทรดหลายคู่ ซึ่งปัญหาของเทรดเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเห็นคู่ไหนเข้าจังหวะก็จะเข้าหมดเลย สัญญาณตัวไหนมาก็เข้าหมด บางครั้งการที่เราเข้าหมดเนี่ยทำให้หลอตเราโดนดองอยู่ในคู่ที่ไม่วิ่งนะครับ เราก็จะไม่มีเงินมาเทรดคู่ที่วิ่ง และก็จะไม่มีกำไร 1%ต่อวัน 6 การปรับกำไรรายวัน เปลี่ยนเป็นสัปดาห์หรือเดือน จะทำให้เรากำไร achieve เป้ามากกว่า เพราะกำไรบางวันถึง 1%บางวันกำไรไม่ถึง 1%บางวันกำไรเกิน 1%ใครชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ พิมพ์คำว่าเยี่ยมยอดให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ